สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวของคู่รักคนดังมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะเป็นภาพที่น่ารักและดีต่อใจมากๆเมื่อพระเอกหนุ่มหน้าหล่อโอป้านนกุลชานนท์สันตินธรกุลได้มาร่วมฉลองปาร์ตี้ปีใหม่ของโพลีพลัสจัดให้ที่แอฟทักษอรพักสุขเจริญก็เป็นหนึ่งในพิธีกรดำเนินรายการในหลายๆรายการงานนี้ก็มีน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอรก็มาร่วมด้วยเช่นเดียวกันใครที่ได้เห็นภาพต่างก็ยิ้มไปตามๆกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาสาวแอฟได้รวบรวมภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้รับชมกันบรรยากาศในงานปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ของโพลีพลัสจัดให้พร้อมกับความประทับใจต้องยอมรับเลยว่าดีต่อใจแฟนคลับมากๆนั่นก็คือโมเมนต์ที่แอฟกับนนกุลและน้องปีใหม่ร่วมเฟรมกันในงานเลี้ยงครั้งนี้ทำเอาแฟนคลับใจฟูกันเลยทีเดียวพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า โพลีพลัส ขอบพระคุณคุณนิดสำหรับโอกาสดีๆที่ให้แอฟได้พัฒนาตัวเองและมีความสุขในบ้านหลังนี้ค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆและทีมงานที่น่ารักที่ support กันเสมอมาค่ะซึ่งหลังจากที่แอฟได้เผยภาพประทับใจออกไปแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามอาทิเช่นอยู่มาจนปูนนี้ไม่เคยอินกับคู่รักดาราคู่ไหนสาบานเพิ่งมาสุขใจเป็นกำลังใจเชียร์เชียร์คู่รักชานนท์ทักษอรโลกมันน่าอยู่ตั้งแต่รู้ว่ามีคุณแอฟคุณนนกุลน้องปีใหม่ก็น่ารักเข้ากันได้ดีสุดๆดีต่อใจจริงๆเลยค่ะสิ่งเดียวที่ต้องการดีใจที่พี่แอฟมีความสุขได้เห็นรอยยิ้มกว้างๆอย่างไรก็ตามขอให้แม่แอฟมีความสุขมากๆจ้า